สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ สวัสดี FC วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมวีระพลการช่างเช่นเคยนะครับ ผู้ดำเนินรายการนะครับ ก็ขอ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคน นะครับ อยู่กับ Honda PCX นะครับ 150 ปี 2016-17 นะครับ มาด้วยอาการนี้ครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ ผมไม่รู้ว่ารถคันนี้มันเป็นรถมือสองเนาะ ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เขาซ่อมอะไรมาบ้างนะครับ น้องบอกว่าเนี่ยเป็นจะว่าเป็นรุ่นน้องก็ได้เป็นรุ่นเพื่อนก็ได้ น่าจะเป็นรุ่นน้องผมอยู่หรอกเจ้าของรถนะครับ เนี่ยน้องต้องเอื้อมมือเข้ามากดปลั๊กตรงเนี้ยนะครับ แล้วมันถึงจะสตาร์ทติด อันนี้ทีนี้ผมก็ถอดออกมาแล้วก็ ใช้คีม ปากจิ้งจกเนี่ยกดตัวทองเหลือง ปลั๊กทองเหลืองตัวเมียให้แน่นนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปก็กดสตาร์ททีเดียวติดนะครับ ทีนี้ก็จะพามา เปลี่ยนนะครับ จะพามาแนะนำ วิธีการเปลี่ยนสายเบรกนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่เจอปัญหา PCX ทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่ปี 2012 ตั้งแต่ PCX 125 ขึ้นมานะครับ ที่มันเป็นดัมเบรกหลังนะครับ ที่มันเป็นระบบ combine เบรกอย่างเงี้ย นะครับ มีกระปุก combine เบรกเนี่ย มีชุดโยง combine เบรกอย่างเงี้ย เวลากำเบรกหลัง เบรกหน้าทำงานอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะชุดเนี้ย ซึ่ง ใครที่ชุด combine เบรกเนี่ย ชุดนี้มันสึกมากๆนะครับเนี่ย ชุดนี้สึกเยอะๆนะครับ แล้วเปลี่ยนผ้าเบรกเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยอยากจะอยู่ เปลี่ยนผ้าเบรกเท่าไหร่ก็ตั้งเดี๋ยวเดียวก็ เหมือน ตั้งลึกยิ่งลึกก็ยิ่งเบรกไม่อยู่นะครับ ยิ่งตั้งเบรกก็ ล้อก็ยิ่งหมุนไม่ไปนะครับ ก็เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคน ว่า ทำแนวทางที่ผมทำเนี่ย มันก็คงจะเป็นแนวทางที่ดีที่สุด แล้วก็ ปัญหาเบรก ตั้งลึกตั้งเยอะก็คงจะจบไปนะครับ นี่ส่วนใครถามผมว่ากระปุกนี่คือกระปุกอะไร เป็นกระปุกน้ำมันเบรกของปั๊มคอมไบนะครับ นี่คือชุดแม่ปั๊มคอมไบเบรกนะครับ เวลาเรากำเบรกหลัง เบรกหน้าก็จะทำงานนิดนึง นะครับ นี่มันรุ่นนี้มันจะมีลูกสูบอยู่3ลูก นะครับนี่ ก็จะถอดประมาณนี้แหละ นะครับ แล้วจะถอดชุดนี้ทิ้งแล้วก็ ตัดชุดคอมไบเทคทิ้งครับ ไม่ต้องใช้เลย นะครับ แล้วก็ ใช้เป็น ระบบเบรก กำเบรกหลัง แล้วก็ มือลิงทำงาน ก็คือเบรกล้อสู่ล้อเลยไม่ต้องให้เบรกหน้าเบรกหลังทำงานพร้อมกันนะครับก็คือจะตัดระบบคอมไบทิ้งนะครับ นี่ครับเวลาเราถอดชุดสีออกแล้วมันก็จะมีน็อตอยู่ตรงนี้1ตัวนะครับ ตรงนี้1ตัวนะครับ แล้วก็ ตรงนี้1ตัว นะครับ ตรงนี้1ตัวมันจะยึด ตะขอเกี่ยวตะขอสายเบรกใส่กับแท้งนะครับแล้วก็ ถอดน็อตนี้ออกนะครับ ถอดน็อตนี้ออกซึ่งสายเบรก PCX เนี่ยเส้นหนึ่งประมาณ 700-800 ครับ มันจะมีสาย A สาย B นะครับนี่ เนี่ยมันจะมีท่อนบน นะครับแล้วก็ท่อนล่างที่ต่อจากคอมไบไปอีกนู้นนะเห็นไหมตะขอมัน นะครับผมจะถอดทิ้ง นะครับซึ่งมันจะถอดยังไงก็คงจะ ดูแล้วก็คงจะยากอยู่นั่นเนี่ย เดี๋ยวจะลองถอดดู นะครับนี่ครับ ผมจะมาใช้ระบบนี้ครับ นี่ สายเบรกใหม่ นะครับเป็นสายแบรนด์คนไทยเป็นสายงานสร้างนะครับสายสร้าง นะครับสายแบรนด์คนไทยเลยครับสายสร้างเส้นหนึ่งก็อยู่ประมาณ200-300ครับ ซึ่งมันถูกกว่าของแท้ติดรถ ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็คุณภาพก็ ดีเทียบเท่าของแท้เลยนะครับเพราะว่า ใครที่เล่นรถกันอยู่นะครับสายเบรก สายคันเร่งนะครับของระฆังทองเนี่ย ใครใช้อยู่ใครเล่นรถแต่งรถซิ่งอยู่ ต้องรู้จักครับสายเบรกของระฆังทองนะครับสายคันเร่งระฆังทองเนี่ย สลิงเขาเป็นสลิงที่เส้น เหนียวแล้วก็ กำ ไม่แข็งนะครับลื่น นะครับ ก็คือ โอเคครับแบรนด์เนี่ย เส้นละ300กว่าบาทอันนี้ลูกค้าสั่งมาให้นะครับ ผมมีเพจแนะนำนะใครอยากจะสั่งนะครับคือระฆังทองเนี่ยเขาจะมีหลายสาขาย่อย นะครับซื้อลิขสิทธิ์มาผลิตแต่เจ้าของระฆังทอง ที่ยุคแรกๆนะอายุน่าจะอยู่ประมาณ60-70แล้วครับ70กว่าแล้วครับ แกก็ยังทำอยู่นะครับอันนี้สั่งมาจากเพจ ชัยระฆังทองนะครับ ชัยระฆังทอง พิมพ์เข้าไปดูได้เลยเพจ Facebook ชัยระฆังทอง นะครับใต้ล่างนี้มันก็จะไม่มีอะไรมากแล้วเนี่ยมันก็จะเวลาเราถอดสายเราก็จะดึงขึ้นมาได้เลย นะครับเมื่อผมจะถอดสายแล้วก็ดึงขึ้น ดึงออก นี่ครับ นี่เห็นไหม มันชอบหักครับ นี่เห็นไหมสายเดิมโรงงานเนี่ยมันไม่ค่อยจะทนมันทนอยู่แต่ว่าเนี่ยพวกสลิงพวกอะไรมันหัก พอสลิงหักอะไรหักแล้วก็น้ำเข้าครับ กำแล้วไม่เด้งไม่คืนตัวครับ แล้วอาจจะตัดทิ้งออกใส่เป็นของระฆังทองจบเลย นี่จุดหนึ่งที่ทำให้หักนะครับ นี่เห็นไหม นี่ ตรงนิ้วก้อยผมเนี่ย อันนี้คือหักแล้ว เดี๋ยวจะถอดเส้นเก่าทิ้งก่อน ใครที่ เจอปัญหาเบรกค้างเบรกไม่ค่อยอยู่นะครับ ยิ่งตั้งลึก เบรกก็ยังติดนะครับ เราก็จะตัดให้เป็นใช้เป็นระบบเบรกล้อสู่ล้อเลย นี่ ออกมาแล้ว มันเปื่อยหมดแล้วครับ สนิมกิน เบรกมันก็ไม่นิ่มแล้ว ถอดแบบลัดขั้นตอน นี่ครับ หักตรงนี้หนึ่งท่อน ตรงนี้หนึ่งท่อน นะครับ แล้วก็ ตรงนี้หนึ่งท่อน ไอหักไม่หักไม่ใช่ประเด็นครับแต่ถ้าเราซื้อของแท้ใส่มันแพงครับ แพงแล้วไม่แล้วต้องมี2ท่อน3ท่อนก็ต้องมีระบบคอมไบมาอีก ซึ่งมันเบรกไม่ค่อยอยู่ครับ สู้ระบบเบรกล้อสู่ล้อไม่ได้ครับ ยิงตรงเหมือนสกูปปี้รุ่นเก่า คลิก125ก็ทำได้นะ ซื้อสายแบบนี้แหละมา แล้วก็มาแปลงใส่ เราอยากได้รุ่นไหนเราก็ส่งรูปรถไปให้เขาดู เขาก็จะจัดส่งมาให้เรา เดี๋ยวเอายางหุ้มสายก่อน เท้า ให้น้องไปเช็คราคาของแท้แล้วหูตั้งเลยครับ ทีนี้เราก็ถอดใต้นู้นครับ ถอดใต้นี้ทิ้งเลย ถ้าเราไม่ถอดก็ตัดทิ้งเลยครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอถอดก่อน คลายน็อตเบอร์8ออก ไม่มีอะไรที่คนไทยทำไม่ได้ถ้ามันมีแม่แบบมา ครับเนี่ย ถอดทิ้งให้หมด แต่ปั๊มคอมไบเราจะไม่เอาออก เนี่ยเราจะถอดชุดนี้ออก นี่ครับ ถอดนี้ก่อน ถอดน็อตร้อยมือเบรกก่อน มันจะเป็นน็อตเบอร์8อยู่ใต้ล่างนี้จะใช้ ประแจแหวนข้างเบอร์8ถอดออก ก็ต้องเอาออกให้หมดอะของเก่า เบรกไม่ค่อยดี ทำวิธีนี้ดีที่สุดครับ ถอดออก เห็นไหม การใช้งานมันนานรูมันก็จะควง เวลาเบรกก็ไม่ค่อยจะดี ไม่ ถอดชุดนี้ออกก่อน ถอดน็อตเบอร์12ก่อน แล้วก็คลายตัวนี้ออก แหกอีกแล้ว เขาใส่มา ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้มันเบรกอยู่ ครับ ไม่อยู่หรอกถ้าไม่ถอดชุดนี้ออก ขาตั้งคู่ไม่มี เห็น เห็นบ่เลย เห็นบ่ กดออกอย่าไม่เกะ นี่ครับถอดออกให้หมด ไม่ต้องเหลือไว้ เนี่ยถ้าใครจะเปลี่ยนแบบเดิมๆมันก็ต้องถอดเปลี่ยนสาย A สาย B ครับ แบบนี้ นี่แล้วก็ห่วงพวกนี้อุปกรณ์ที่มันเป็นคอมไบเบรกเนี่ย มันจะหลวมมันจะดัง นี่เดี๋ยวต้องเอา cable tie มัดไว้ เดี๋ยวมันดังเวลาขับ ปั๊มคอมไบมันก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับแต่อันนี้เราจะถอดออกไม่ต้องให้มัน มีในระบบรถคันนี้อีก นี่ครับทีนี้ผมก็จะร้อยสายของที่เราสั่งมา เพจชัยระฆังทองนะครับ ชัยระฆังทอง มันก็จะมีให้เราเลือก ว่าคุณจะเอาสีอะไร น่าจะมีสีให้เลือกเลย เดี๋ยวผมขอสอดสาย โผล่ขึ้นมาแล้ว ก็จะมาเข้ากับตรงนี้ แค่นี้เองทีนี้ผมก็จะ หาน้ำมันมาใส่นี้ก่อน เพื่อที่จะให้มันมีน้ำมัน ไปหล่อเลี้ยงสายให้มันลื่นหน่อย ลื่นกว่าเดิม นะครับเพิ่มความลื่นให้เขา นี่ครับให้ทำอย่างนี้ หาน้ำมันเครื่องมาหยอด หยอดใส่ นี่ครับ ถุงหัวอ้วน โอ้ เนี่ยครับทิ้งไว้สัก5 นาที10 นาทีนะครับเดี๋ยวให้น้ำมันมัน ซึมลงไปในสายก่อนซึมไปในไส้สลิงก่อน ทิ้งไว้สัก5 นาที10 นาทีเดี๋ยวผมจะเก็บงานก่อน นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวทิ้งไว้ก่อน ถ้าเราอยากให้น้ำมันมันลงมาไวเราก็ เคลื่อนสายตัวนี้ นะครับเดี๋ยวน้ำมันมันก็จะซึมลงมาเรื่อยๆตามที่เราโยกนะครับ เนี่ยครับ เนื้องานนะครับเหมือนของแท้เลยนะครับนี่พวกเกลียวพวกน็อตพวกอะไรเนี่ยเหมือนของแท้เลยนะครับพวกหัวพวกอะไรเนี่ย นะครับผมแนะนำเลยครับแบรนด์เนี่ย ใช้ดีบอกต่อครับสายเบรกของระฆังทองเนี่ย นี่ครับ ระบบสาย นะครับผมก็ได้ทำการจัดแจงให้เรียบร้อยแล้วเข้าในแนวเดิมหมดเลย นี่ครับ ยางหุ้มสาย สีดำๆนี่เห็นไหม ผมก็ไปปอกหุ้มไว้นะผมก็หุ้มให้ เนี่ยครับยางเนี่ย มันจะหุ้มมากับสายเดิมใช่ไหม นี่ครับยางเนี่ยมันจะหุ้มมากับสายเดิมผมก็จะเอาคัตเตอร์ผ่า ไว้ครับ ผ่าแล้วก็หุ้มอย่างนี้ แล้วเราก็ทางมันออก นี่ครับ แล้วก็หุ้มไว้ เหมือนเดิมมันเนี่ย นี่ครับ ซ่อมได้ทุกคนรถ แต่ว่าใครจะละเอียดกว่ากัน แค่นั้นแหละ นะครับ ฝีมือ มีกันทุกคนประสบการณ์มีกันทุกคนอยู่ที่รายละเอียดครับเนี่ย ยางเล็กๆน้อยๆเนี่ยบางคนก็เอาทิ้งเลยนะครับเพราะมันมาจากของแท้ผมก็ผ่าเก็บไว้ ผ่าเพื่อที่จะเอามาใส่กับ สายเบรกเก่าให้ลูกค้าสายเบรกใหม่ให้ลูกค้าเดิมๆนะครับ มันก็จะมียางหุ้ม สายกันสายถลอกกัน เหล็กกับสายไปกดทับกันแล้วก็ ทำให้เป็นสนิม นะครับให้หักงอ นะครับ แล้วก็สอดตามนี้เลย สอดลงใต้ล่างแล้วก็ตามนี้ แล้วก็อยู่ใต้ล่าง แล้วก็จะมาประมาณนี้ขึ้นตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีแคมรัดอีกทีนึงแล้วก็ใส่ตัวรัดสายแล้วก็แคมรัดล็อกไว้เหมือนเดิม ก็สอด ขึ้นมาแนวนี้ สอดขึ้นมาสายเดิมเนี่ย สอดขึ้นมาในตำแหน่งนี้นี่ตำแหน่งนี้ นะครับนี่ เห็นไหม มือเบรกก็ยังใส่มือเบรกใส่เรียบร้อยนะครับน็อตตัวผู้ตัวเมียข้างล่างล็อกแล้วนี่ เราก็จะมาเข้ากับหัวหมุดนี้มันก็จะเข้ากับตรงนี้ได้เลย นะครับนี่เสร็จแล้ว นี่ครับ ไม่สั้นไม่ยาวนะครับเขาทำมาพอดีเป๊ะเลยครับ ยางนี้เราก็หุ้มไว้ เหมือนเดิมมันเลยแหละเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดเอา นะครับผมจะทำให้ดูแบบรวบรัดตัดตอนนะผมไม่ได้ประกอบให้ดูทั้งหมดเลย นี่ไอแผ่นนี้ก็ปิดไว้เหมือนเดิม นะครับแล้วก็ล็อกน็อตให้แน่นนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็เกี่ยวกับระบบ อุปกรณ์สายเบรกนะครับสวิตช์ช่วยสตาร์ทนะครับ แล้วก็ใส่ หุ้มไว้ปุ๊บให้มันเข้าล็อก นี่นะครับ สายพวกนี้เราก็ปล่อยเลยเราไม่ต้องไปรัดไปอะไรนะให้เขาทำงานเป็นอิสระ นะครับ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับประมาณนี้ ก็ เหลือตั้งเบรกนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับสอดเข้าระบบเรียบร้อย ยางนี่ก็กันน้ำเข้ากันอะไรนะครับ อย่าให้ออกหลุดออกเลย เดี๋ยวทีนี้เราก็จะขยับมือลิงออกมานะครับ หลังจากที่ผมใส่อุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็จะใส่ ตั้งเบรกตั้งมือลิงให้เรียบร้อยครับ จบปัญหา เบรกไม่อยู่นะครับ เบรกย้วยเบรก ไม่หนึบนะครับ เบรกแล้วไม่ลากล้อ วิธีนี้แบบนี้จบแน่นอน ไม่ได้โม้ ใช้ดีบอกต่อครับเราไม่ปิดกั้นกัน เดี๋ยวคลายน็อตล็อกมือลิง ตั้งยากนิดนึงนะมือลิงเนี่ย เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่มาตั้งแป๊บเดียวก็หมดเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่มาตั้งแป๊บเดียวก็หมดนะครับ สายเบรกเดิมโรงงาน ปัญหาโลกแตก ผมก็จะขยับ มีสูตรมีเทคนิคอยู่ครับ แต่มันจะยากนิดนึงตรงนี้ เราตั้งมาให้พอดีเกลียวครับ จากนั้นเราก็ใช้เหล็กงัดยางงัดให้มันเข้าไป มันตั้งยากนิดนึงรุ่นนี้ เรียบร้อย ใส่น็อตล็อกมือลิงให้เรียบร้อยครับ สปริงตัวนี้ยืดนิดนึง ถ้าไม่ยืดก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่ามันถูกกดมานาน มันก็มีอาการล้าได้ หลายคนไม่รู้ว่าสปริงตัวนี้อยู่ตรงไหนนะครับ มีจริงนะ คนที่ไม่รู้คือคนไม่รู้นะครับ เนี่ย สปริงดันสายเบรกหลายคนเอามาใส่ตรงนี้ ใส่เข้าไปในสายมันไม่ใช่นะครับ มันอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ มีเดือยอยู่ตรงนี้ เห็นไหมปลายเล็บผมเนี่ย แล้วมันจะเข้าไปในรูนู้น นี่มันจะค้ำอยู่งี้ <coughs> เรา ไม่ได้ ปิดกั้นกันขนาดนั้น เรื่องพวกนี้ใครๆก็รู้ได้ ทาจระบีครับ กันสนิม เวลาเราปรับตั้งเที่ยวต่อไปมันจะได้ง่าย แล้วก็จะได้ลื่น วางไว้วางไว้ ไว้ใส่อีก เดี๋ยวจะขึ้นให้ดอก
ฮะ
เดี๋ยวจะขึ้นให้ดอกยากงานอยู่ พูดละอีกเดือนสองเดือนนึงจะได้เฮ็ด
โอ้
โอ้ย
มันใส่ยางเดิมได้บ่เนี่ย
ได้ บอกก็ได้แหละว่าเร่งรีบบ่เฮ็ด2 เดือนพุ่นละบ่ทันฮอดพรรษาหรอก ถ้าแม่นพระก็เกือบจำพรรษาพุ่นละ นี่ครับ ดิ่งแน่นอน เพราะมันเบรกล้อสู่ล้อ นี่ ขาไว้ นี่ครับ นี่ผมกำข้างหลังแล้วเนี่ย กำแล้ว ตั้งอีก นี่ครับ กำข้างหลัง แล้วข้างกำเบรกหลังเบรกรถก็จะลากล้อเลยนะครับไม่ใช่กำเบรกหน้าแล้วกำเบรกหลังแล้วล้อหน้าชะลอนิดนึงนะครับไม่ใช่ นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเอาไปเทสก่อนยังไม่ประกอบชุดสีหรอก เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับเจ้า PCX คันนี้นะครับเปลี่ยนสายเบรกนะครับ เบรกค้างเบรกแข็ง กำแล้วไม่ลื่นก็ให้ทำแบบนี้แหละครับ ถอดของเดิมโรงงานทิ้งแล้วก็ซื้อสายระฆังทองมาใส่ยังไงก็จบครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวลองเบรกให้ดูครับ เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวอีก เดี๋ยวไปวนไปขุดเรากลับมาถึงนี่ เรียบร้อยครับอยู่ลากล้อครับ
มันบ่เห็นลากล้อเลยล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันบ่เห็นลากล้อเลยล่ะ
เรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้แหละ อย่าทำตามนะครับมันไม่ใช่เป็นการประมาทแค่เราทดลองนะครับว่าล้อมัน เบรกอยู่ไหมนะครับ ถ้ามีหินคุกหินอะไรอย่างเงี้ยระวังอันตรายนะครับ แค่นี้ก็จบแล้วแหละไม่มีอะไรมากครับ เหลือประกอบชุดสีครับ นี่เวลาเลี้ยวเราก็เทสดูว่าเบรกมัน สายมันติดขัดตรงไหนหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม